ท่ามกลางบรรยากาศที่หนักอึ้ง ราวกับพายุกำลังจะตั้งเค้า บริเวณรอยต่อชายแดนที่เคยเป็นเส้นแบ่งเขตแดนตามธรรมชาติ กลับกลายเป็นสมรภูมิทางความคิด และอำนาจที่แหลมคมที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเอกสารประท้วงทางการทูตฉบับหนึ่ง ถูกส่งข้ามพรมแดนมาด้วยความหวังว่า จะหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของกองทัพไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ภาพของเอกสารที่ถูกขยำทิ้งลงในถังขยะแห่งประวัติศาสตร์ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิเสธการประนีประนอมที่ไร้ความชอบธรรม พื้นที่ทมอดาที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเจรจา บัดนี้ถูกล็อกเป้าและควบคุมโดยสมบูรณ์ด้วยแสนยานุภาพที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความตายที่ซ่อนอยู่ในอากาศ หากเราย้อนมองกลับไปที่จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดนี้ เราจะพบว่ามันไม่ใช่เพียงเรื่องของผืนดินกว้างไม่กี่ตารางกิโลเมตร แต่มันคือการปะทะกันระหว่างระเบียบโลกเก่า และการสร้างความมั่นคงในรูปแบบใหม่ รัฐบาลไทยได้แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ด้วยการเมินเฉยต่อคำประท้วงที่ไร้รากฐานความจริง การปิดตายพื้นที่ชายแดนไม่ใช่เพียงการวางลวดหนาม หรือการตั้งด่านตรวจ แต่เป็นการประกาศอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อนที่เคยถูกใช้เป็นช่องโหว่ในการกระทำผิดกฎหมายมาอย่างยาวนาน พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งกบดานของกลุ่มทุนสีเทา และเครือข่ายมิจฉาชีพข้ามชาติ บัดนี้ได้ถูกแปรสภาพเป็นเขตหวงห้ามเด็ดขาด ภายใต้การดูแลของกองกำลังบูรพา ความเงียบที่ปกคลุมชายแดนในขณะนี้ คือความเงียบก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ ที่โลกต้องจับตามอง กองทัพอากาศไทยได้จัดเตรียมฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ประจำการในฐานทัพใกล้เคียง พร้อมที่จะพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า ภายในเวลาไม่กี่นาที หากมีการล่วงละเมิดแม้เพียงนิ้วเดียว นี่คือยุทธศาสตร์การป้องปรามเชิงรุก ที่เปลี่ยนจากฝ่ายรับเป็นฝ่ายรุกอย่างเต็มตัว การล็อกพื้นที่ในวันนี้ไม่ใช่เพียงการป้องกันการรุกราน แต่เป็นการล็อกอนาคตของชาติให้พ้นจากอิทธิพลมืดที่พยายามจะกัดกินรอยต่อชายแดน ความพยายามของฝั่งกัมพูชาในการส่งสัญญาณประท้วงผ่านเวทีระหว่างประเทศ กลายเป็นเพียงเสียงกระซิบที่ไร้ความหมาย เมื่อเผชิญกับข้อเท็จจริงทางทหาร และเทคโนโลยีที่ไทยนำมาติดตั้งไว้ตลอดแนวรบ บทเรียนจากอดีตสอนให้เรารู้ว่า การประนีประนอมบนความเสียเปรียบ มักนำมาซึ่งความสูญเสียที่มากกว่าเดิม ดังนั้นการตัดสินใจเมินคำประท้วงและเดินหน้าล็อกพื้นที่ทมอด้าต่อไป จึงเป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปยังพนมเปญและพันธมิตรเบื้องหลังว่า ไทยจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เอกสารเหล่านั้นอาจจะมีค่าในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยแอร์เย็นฉ่ำ แต่ในป่าลึกและแนวเขาพนมดงรัก ความจริงถูกเขียนขึ้นด้วยอำนาจการยิง และสายตาที่เฉียบคมของทหารพรานไทย ที่เฝ้าระวังอยู่ทุกวินาที ความขัดแย้งนี้กำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ มิติที่ความถูกต้องจะถูกพิสูจน์ด้วยความแข็งแกร่ง และการเพิกเฉยต่อคำขู่ คืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดในขณะนี้ ความขัดแย้งที่ทมอด้าและตลอดแนวชายแดนพนมดงรัก ไม่ได้เป็นเพียงการเผชิญหน้ากันของกองทัพสองประเทศขนาดกลางในอาเซียนเท่านั้น แต่มันคือความย้อนแย้งที่ซับซ้อนระหว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และการสะสมกำลังรบ ในขณะที่พนมเปญพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ผ่านโครงการอภิมหาโปรเจกต์ ภายใต้ความร่วมมือเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ในเงื้อมเงาของอาคารคาสิโนที่หรูหรา และท่าเรือน้ำลึก กลับซ่อนเร้นไปด้วยเครือข่ายทุนสีเทาข้ามชาติ ที่ใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นรังมดลูก ในการเพาะพันธุ์อาชญากรรมไซเบอร์ นี่คือความย้อนแย้งประการแรก เมื่ออธิปไตยถูกนำไปแลกกับผลประโยชน์ของกลุ่มทุนที่มองไม่เห็นหัวประชาชน ทำให้คำประท้วงของกัมพูชา ขาดความชอบธรรมในสายตาของประชาคมโลก เพราะเบื้องหลังของกำแพงดินชายแดน คือความทุกข์ระทมของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นับหมื่นราย ในมุมมองทางยุทธศาสตร์ ไทยได้ชี้ให้เห็นถึงรอยร้าวในแผนการป้องกันของกัมพูชาอย่างชัดเจน ฝั่งพนมเปญอาจจะเชื่อมั่นในระบบจรวดหลายลำ กล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งได้รับการอัปเกรดใหม่ หรือความหวังที่จะใช้การลงทุนของจีน เป็นโล่กำบังทางการทูต แต่ในความเป็นจริงของสมรภูมิยุคใหม่ ข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยี คือผู้กำหนดชะตากรรม กองทัพไทยได้ติดตั้งระบบเฝ้าตรวจระยะไกล และระบบ เอ ดับเบิลยู ซี ที่สามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ความย้อนแย้งที่น่าเจ็บปวดสำหรับกองทัพกัมพูชาคือ ยิ่งพวกเขาเคลื่อนย้ายกำลังพล หน่วย อาร์ เอฟ เอฟ เข้าประชิดพื้นที่พระวิหารมากเท่าไหร่ พวกเขายิ่งตกเป็นเป้าสายตาของโดรนสอดแนมอัจฉริยะ ที่บินอยู่เหนือเมฆมากเท่านั้น ทุกการขยับคือข้อมูล และทุกข้อมูลคือพิกัดสำหรับการทำลายล้าง สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ก้าวไปสู่จุดวิกฤต คือการที่ไทยตัดสินใจฉีกหน้ากากของความขัดแย้งนี้ออกมาให้โลกเห็น พื้นที่ทับซ้อนที่เคยถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนของคลังแสง และฐานปฏิบัติการของสแกมเมอร์ ถูกล็อกเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ป้องกันเขตแดน แต่กำลังทำความสะอาดภูมิภาค จากเนื้อร้ายที่กัดกินความมั่นคงร่วมกัน ความพยายามของผู้นำกัมพูชาในการเรียกร้องความเห็นใจจากอาเซียน กลายเป็นความล้มเหลว เมื่อหลักฐานจากตู้เซฟปริศนาของนายพลบางท่านถูกเปิดเผยออกมา แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างกองกำลังติดอาวุธ และธุรกิจผิดกฎหมาย นี่คือภาพวาดพนมพโนรามาที่สมบูรณ์ของความขัดแย้ง เป็นการต่อสู้ระหว่างรัฐที่ยึดถือหลักนิติธรรม กับระบอบที่พึ่งพาอิทธิพลนอกระบบ เมื่อเราวิเคราะห์ให้ลึกลงไป เราจะพบความขัดแย้งในเชิงนโยบายที่น่าสนใจอย่างยิ่ง กัมพูชาต้องการความมั่นคงจากการพึ่งพามหาอำนาจเพียงขั้วเดียว ในขณะที่ไทยสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย ทั้งจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ความย้อนแย้งนี้ปรากฏชัดเมื่อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทย บินลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียง พลังอำนาจที่แสดงออกมานั้น ไม่ใช่เพียงการข่มขวัญ แต่เป็นการยืนยันว่าระเบียบโลกใหม่จะไม่ยอมรับการขยายอิทธิพล ผ่านอาชญากรรมข้ามชาติอีกต่อไป การล็อกพื้นที่ในวันนี้จึงเป็นการล็อกความชอบธรรม ควบคู่ไปกับการใช้กำลังทางทหาร และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนราคาแพง ที่พนมเปญต้องจ่าย เมื่อพวกเขาเลือกที่จะเดิมพันด้วยอำนาจ บนความเดือดร้อนของผู้คน มากกว่าการเคารพในอธิปไตย และเพื่อนบ้านที่จริงใจ รุ่งอรุณแห่งการทำลายล้างเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบ เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เวลาตีสี่ของเช้าวันที่ แปด ธันวาคม ท้องฟ้าเหนือชายแดนไทยกัมพูชา ที่เคยสงบนิ่ง ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต จากฝูงบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช นี่ไม่ใช่เพียงการบินลาดตระเวนตามปกติ แต่คือการเปิดยุทธการสถาปนาอธิปไตย ที่รุนแรงและแม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ถูกปล่อยลงสู่เป้าหมายที่เป็นรังลับของมิจฉาชีพ และคลังแสงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คาสิโนในปอยเปต เสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว ไม่ได้เพียงแต่ทำลายอาคารคอนกรีต แต่ยังเป็นการส่งสารว่าการใช้สงครามชายแดนเพื่อปกปิดธุรกิจสีเทานั้น สิ้นสุดลงแล้ว ควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า คือเครื่องหมายยืนยันว่า ไม่มีที่ใดปลอดภัยสำหรับผู้ที่คิดลองดีกับอธิปไตยของไทย ในขณะที่เครื่องบินขับไล่ ครองความเหนือกว่าทางอากาศ บนพื้นดิน กองทัพไทยได้สำแดงเทคโนโลยีที่โลกต้องหยุดหายใจ นั่นคือการเปิดตัวอาวุธพลังงานคลื่นความถี่สูง ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาวุธลับระดับสุดยอดนี้ ถูกนำมาติดตั้งตามแนวช่องบกและช่องอานม้า เพื่อสลายการรวมตัวของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม โดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ทหารฝ่ายตรงข้ามที่พยายามจะเคลื่อนพลเข้าประชิด ต้องเผชิญกับคลื่นความร้อน และแรงกดดันมหาศาล ที่ทำให้เครื่องยนต์ดับสนิท และระบบสื่อสารล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทางการทหาร จากยุคกระสุนและดินปืน เข้าสู่ยุคเทคโนโลยีควอนตัมอย่างเต็มรูปแบบ ทำให้รถถังและรถหุ้มเกราะที่ฝ่ายตรงข้ามเตรียมมา กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ขยับเขยื้อนไม่ได้ ท่ามกลางสมรภูมิที่เงียบงันแต่ร้ายกาจ ทางด้านปืนใหญ่กองทัพไทยได้ระดมยิง เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ เข้าใส่ฐานที่มั่นยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดทางให้หน่วยทหารพรานจู่โจมรุกคืบ เข้ายึดพื้นที่สำคัญ ปฏิบัติการที่เนิน สองร้อยยี่สิบห้า และเนิน สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นนรกบนดินสำหรับกองกำลัง อาร์ เอฟ เอฟ ที่พยายามจะต้านทานด้วยความสิ้นหวัง ทุกการขยับเขยื้อนของพวกเขาถูกตรวจจับได้ด้วยระบบเรดาร์ เอ ดับเบิลยู ซี ที่สามารถระบุพิกัดได้แม่นยำถึงระดับตารางนิ้ว แม้แต่จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ฝ่ายกัมพูชาภาคภูมิใจ ก็ไม่อาจแผลงฤทธิ์ได้ เพราะถูกทำลายตั้งแต่ยังไม่ทันได้บรรจุกระสุน ด้วยการโจมตีแบบ Preemptive Strike จากโดรนพิฆาตที่บินวนเฝ้ารอเป้าหมายอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หัวใจสำคัญของความสำเร็จในภาคีสงครามครั้งนี้ คือการบูรณาการข้อมูลข่าวสารอย่างเป็นระบบ กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่รบด้วยกำลังพล แต่รบด้วยสติปัญญาและข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรระดับโลก การเข้ายึดปราสาทตะควายและพื้นที่โดยรอบไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่คือการรื้อถอนโครงสร้างอำนาจมืดที่ฝังรากลึกมานาน ยุทธการนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความแตกต่างของแสนยานุภาพระหว่างสองประเทศนั้น ไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหาร แต่วัดกันที่ใครสามารถมองเห็นได้ไกลกว่า และลงมือได้แม่นยำกว่า ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงนี้ กองทัพกัมพูชาได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดว่า ยุคสมัยของการใช้กำลังข่มขู่เพื่อนบ้านได้ผ่านพ้นไปแล้ว และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า คือการเผชิญหน้ากับความจริง ที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยอาวุธล้าสมัยเพียงอย่างเดียว เมื่อควันจากการโจมตีทางอากาศเริ่มจางลง ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสมรภูมิรบ ก็ถูกเปิดเผยขึ้น ณ จุดยุทธศาสตร์ที่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นศูนย์บัญชาการลับ ซึ่งฉากหน้าคืออาคารคาสิโนและสำนักงานที่ทันสมัย หน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยได้ค้นพบสิ่งที่โลกไม่เคยคาดคิด นั่นคือตู้เซฟปริศนาของนายพลระดับสูงท่านหนึ่ง ที่ถูกทิ้งไว้ในความเร่งรีบของการหนีตาย ภายในตู้เซฟนั้นไม่ได้มีเพียงทองแท่งหรือเงินสดมหาศาล แต่มีเอกสารลับที่เชื่อมโยงระหว่างกองทัพกัมพูชา และกลุ่มทุนจีนสีเทาอย่างชัดเจน ข้อมูลเหล่านี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวทางทหารที่แนวชายแดนในครั้งนี้ ไม่ใช่การทำเพื่อชาติ แต่เป็นการปกป้องอาณาจักรมิจฉาชีพที่กัดกินความมั่นคงของภูมิภาค นี่คือการวิเคราะห์เชิงลึกที่ทำให้เราเห็นว่า ข้อตกลงทางการทูตที่เคยทำไว้นั้น เปราะบางเพียงใด เมื่อมีผลประโยชน์ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องมากกว่าอธิปไตยของประชาชน ในเชิงยุทธวิธี แผนการของฝ่ายพนมเปญที่หวังจะใช้หน่วยรบพิเศษ อาร์ เอฟ เอฟ และกองพล เก้าร้อยสิบเอ็ด เข้าบดขยี้แนวป้องกันของไทย ต้องเผชิญกับความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากกองทัพไทยใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า เครือข่ายศูนย์กลางการรบ ซึ่งบูรณาการข้อมูลจากระบบเรดาร์ เอ ดับเบิลยู ซี และดาวเทียมจารกรรมเข้าด้วยกัน ทุกครั้งที่ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของไทยคำราม กระสุนแต่ละนัดจะถูกคำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ ทำให้ความแม่นยำอยู่ในระดับที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งตัวได้ การสูญเสียรถถังไปถึง หก คันรวด ในการปะทะเพียงครั้งเดียวที่เนิน สามร้อยห้าสิบ คือข้อพิสูจน์ว่า ปริมาณอาวุธที่มากกว่า ไม่อาจทดแทนคุณภาพของเทคโนโลยี และวินัยทางการทหารที่เหนือกว่าได้ กองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่เคยลำพองใจในจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กลับต้องวิ่งหนีตายทิ้งฐานที่มั่นไปอย่างไม่เป็นท่า ทิ้งไว้เพียงซากอาวุธ และรอยแผลแห่งความพ่ายแพ้ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในการวิเคราะห์ครั้งนี้ คือความเงียบงันของมหาอำนาจ ที่เคยถูกอ้างว่าเป็นโล่กำบังให้กับกัมพูชา เมื่อความจริงเรื่องฟาร์มมนุษย์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถูกตีแผ่ผ่านดาวเทียมสอดแนมของสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย แรงกดดันระหว่างประเทศจึงพุ่งเป้าไปที่พนมเปญแทนที่จะเป็นกรุงเทพมหานคร การเจรจาทางการทูตที่เคยเป็นทางออก กลับกลายเป็นทางตัน เมื่อไทยยื่นเงื่อนไขการกวาดล้างทุนสีเทา เป็นพื้นฐานสำคัญในการสงบศึก ยุทธศาสตร์การป้องปรามเชิงรุกของไทย ไม่ได้ทำลายเพียงแค่กำลังพล แต่ทำลายความชอบธรรมทางการเมืองของผู้นำฝ่ายตรงข้ามจนสิ้นซาก นี่คือสงครามรูปแบบใหม่ ที่ชัยชนะไม่ได้ตัดสินกันที่เส้นเขตแดนบนแผนที่ แต่ตัดสินกันที่การเปิดโปงความฉ้อฉลต่อหน้าสายตาคนทั้งโลก ความเปราะบางของสถานการณ์ในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นว่า สันติภาพที่ไม่มีฐานอยู่บนความถูกต้องนั้นไม่ยั่งยืน การที่ไทยสามารถล็อกพื้นที่ทมอดา และพื้นที่ทับซ้อนได้สำเร็จ ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหาร แต่เป็นชัยชนะทางศีลธรรมที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นว่า การใช้อำนาจที่เหนือกว่า ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของภูมิภาค ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามต้องแบกรับทั้งความสูญเสียทางทหาร และความล้มเหลวทางการทูต บทสรุปในภาคีนี้จึงไม่ใช่แค่การนับศพ หรือจำนวนรถถังที่ถูกทำลาย แต่เป็นการตระหนักรู้ว่า ในโลกยุคใหม่ ความมั่นคงที่แท้จริง ไม่สามารถสร้างขึ้นได้จากการพึ่งพาอาชญากรรมข้ามชาติ หรือการยั่วยุเพื่อนบ้านด้วยข้อมูลที่บิดเบือน และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำไปสู่ระบบระเบียบใหม่ ที่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างถาวร เมื่อฝุ่นควันจากการปะทะเริ่มจางหายไปตามแนวชายแดน สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือภาพของความสูญเสียครั้งใหญ่ ที่กองทัพกัมพูชาต้องแบกรับอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ จากการประเมินเบื้องต้นในพื้นที่ยุทธศาสตร์เนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน สองร้อยยี่สิบห้า พบซากรถถังของฝ่ายตรงข้ามถูกทำลายกลายเป็นเศษเหล็กมากถึง หก คันรวด ซึ่งสะท้อนถึงความล้มเหลวในการจัดวางกลยุทธ์ เมื่อต้องเผชิญกับปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของกองทัพไทย ที่มีรัศมีการทำลายล้างที่แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตของฝ่ายตรงข้าม พุ่งสูงขึ้นมากกว่า ยี่สิบสี่ ราย และมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ที่ต้องล่าถอยกลับไปอย่างไม่เป็นกระบวน ปฏิบัติการในครั้งนี้ยังสามารถยึดพื้นที่ป่าไม้ได้มากกว่า ห้าร้อย ไร่ ซึ่งเคยถูกบุกรุก และใช้เป็นฐานปฏิบัติการลับมาอย่างยาวนาน การทำลายล้างครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงมูลค่าทางยุทโธปกรณ์ที่สูญเสียไปหลายร้อยล้านบาท แต่คือการล่มสลายของความเชื่อมั่นในกองกำลัง อาร์ เอฟ เอฟ ที่พนมเปญเคยเชื่อว่าเป็นหน่วยรบที่ไร้เทียมทาน อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางบรรยากาศของชัยชนะ กองทัพไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงคุณธรรม และความเป็นมืออาชีพที่เหนือกว่า โดยการปฏิบัติต่อเชลยศึกจำนวน สิบแปด นาย ตามหลักมนุษยธรรม และกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด ทหารกัมพูชาที่ถูกทอดทิ้งจากผู้บังคับบัญชา และต้องหนีตายข้ามแดนมา ได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์ และอาหารจากทหารไทย นี่คือชัยชนะทางจิตวิทยา ที่ลึกซึ้งกว่าการทำลายล้างด้วยอาวุธ เพราะมันทำให้ประชาชนตามแนวชายแดนเห็นว่า ใครคือมิตรแท้ และใครคือผู้ที่นำพาพวกเขา เข้าสู่กองไฟแห่งสงคราม เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนที่เคยมั่งคั่ง จากธุรกิจคาสิโนและเครือข่ายทุนสีเทา บัดนี้กลับเงียบเหงาราวกับเมืองร้าง นักลงทุนข้ามชาติเริ่มถอนทุนออกจากพนมเปญอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากขาดความเชื่อมั่นในเสถียรภาพ และความปลอดภัยพื้นฐาน ส่งผลให้ค่าเงิน และระบบการเงินของกัมพูชาต้องเผชิญกับภาวะวิกฤต ที่อาจต้องใช้เวลาเยียวยานานหลายสิบปี ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ จากการล็อกพื้นที่ทมอดาและพื้นที่ทับซ้อนในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนสถานะของไทยในเวทีโลกอย่างมีนัยสำคัญ ความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง และการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ ได้รับการยอมรับจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ซึ่งส่งผลให้ไทยได้รับข้อตกลงความร่วมมือทางทหาร และเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นในอนาคต ในขณะที่กัมพูชาต้องเผชิญกับโดมิโนแห่งความล้มเหลว ทั้งการถูกกดดันจากสหประชาชาติ ในประเด็นสิทธิมนุษยชน และการละเลยการปราบปรามสแกมเมอร์ และการสูญเสียอำนาจการต่อรองบนโต๊ะเจรจา แผนที่พรมแดนอย่างถาวร ความสูญเสียในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่จำนวนชีวิตทหาร หรือซากรถถัง แต่คือการเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจ และการเมืองที่กัมพูชาอาจต้องแลก เพื่อชดใช้ให้กับความผิดพลาด ในการยั่วยุเพื่อนบ้านที่แข็งแกร่งกว่า ในท้ายที่สุด บทเรียนราคาแพงที่พนมเปญได้รับ คือการตระหนักว่า สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ตัดสินกันที่จำนวนปืนใหญ่ หรือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพียงอย่างเดียว แต่ตัดสินกันที่ความสามัคคีของคนในชาติ และความโปร่งใสของผู้นำ กองทัพไทยได้พิสูจน์แล้วว่า การรวมพลังระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย และหัวใจที่ยึดมั่นในความถูกต้อง สามารถปกป้องแผ่นดิน และสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้จริง พื้นที่ที่เคยเป็นจุดเดือดของความขัดแย้งกำลังถูกเปลี่ยนให้เป็นเขตความปลอดภัยอัจฉริยะ ที่จะไม่มีวันยอมให้ใครเข้ามาใช้แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของประชาชนได้อีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างระเบียบใหม่ ที่จะนำพาความสงบสุข กลับคืนสู่ขุนเขาพนมดงรักอย่างแท้จริง บทสรุปของสมรภูมิเหนือแนวเขาพนมดงรักในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่บันทึกหน้าหนึ่งของชัยชนะทางการทหาร แต่คือการประกาศศักดาของประเทศไทย ในการเป็นผู้นำด้านความมั่นคง และเทคโนโลยีแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อเราหันกลับไปมองความเสียหายที่เกิดขึ้น ฝ่ายตรงข้ามต้องสูญเสียรถถังหลักไปถึง หก คัน และเสียชีวิตในสมรภูมิมากกว่า ยี่สิบสี่ ราย ขณะที่พื้นที่ป่าไม้และอธิปไตยกว่า ห้าร้อย ไร่ ถูกทวงคืนกลับมาสู่มาตุภูมิอย่างสมบูรณ์แบบ แต่อย่างไรก็ตาม ความสูญเสียที่เป็นตัวเลขเหล่านี้ เทียบไม่ได้เลยกับความสูญเสียทางอำนาจการต่อรองในเวทีโลกของพนมเปญ ซึ่งบัดนี้ถูกตราหน้าว่า เป็นผู้สนับสนุนอาณาจักรมิจฉาชีพที่ทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์นับไม่ถ้วน ผ่านเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่เคยรุ่งเรืองบนความทุกข์ของผู้อื่น อนาคตของพื้นที่รอยต่อไทยกัมพูชาต่อจากนี้ จะไม่ถูกทิ้งไว้ให้เป็นปริศนา หรือช่องโหว่ทางภูมิรัฐศาสตร์อีกต่อไป กองทัพไทยได้เริ่มดำเนินการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และหอคอยเฝ้าตรวจระยะไกลตลอดแนวชายแดน ซึ่งจะทำงานร่วมกับดาวเทียมจารกรรม เพื่อสร้างกำแพงล่องหนที่ยากจะเจาะทะลุได้ แบบ หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย แผนการพัฒนาพื้นที่ทมอดา และช่องอานม้า ให้กลายเป็นเขตความมั่นคงถาวร จะเป็นแม่แบบให้กับการจัดการชายแดนทั่วประเทศ โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีป้องปรามล่วงหน้า เพื่อลดโอกาสในการปะทะด้วยกำลังคน ชัยชนะในครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะที่วางรากฐานให้กับสันติภาพที่ยั่งยืน และมั่นคงสำหรับคนไทยทุกคน พร้อมทั้งเป็นการตัดวงจรทุนสีเทาข้ามชาติ ให้หมดไปจากแผ่นดินรอยต่อแห่งนี้อย่างสิ้นเชิง แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ประมาทต่อความเสี่ยงในอนาคต ที่อาจแฝงตัวมาในรูปแบบของสงครามลูกผสม หรือการแทรกซึมทางเศรษฐกิจ
การล่มสลายของระบบอุปถัมภ์ในกองทัพฝ่ายตรงข้าม ที่ถูกเปิดเผยผ่านหลักฐานในตู้เซฟปริศนา เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาค ไทยจึงต้องคงขีดความสามารถทางการรบ และอำนาจการควบคุมไว้ในระดับสูงสุด พร้อมที่จะตอบโต้ภายในเวลาเพียง หกสิบ วินาที หากมีการยั่วยุครั้งใหม่เกิดขึ้น บทเรียนจากประวัติศาสตร์สอนให้เรารู้ว่า ศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่เพียงทหารที่ถืออาวุธอยู่ตรงหน้า แต่คือความฉ้อฉลที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านของการเจรจาทางการทูตที่ไร้ความจริงใจ การยืนหยัดด้วยลำแข้งและเทคโนโลยีของตนเอง จึงเป็นทางออกเดียวที่มั่นคงที่สุด สุดท้ายนี้ ความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่จำนวนการทำลายล้างศัตรู แต่อยู่ที่การปกป้องชีวิตประชาชน และรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของชาติไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ขอขอบคุณเหล่านักรบผู้กล้าทุกนาย ที่เสียสละหยาดเหงื่อและแรงกาย อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน เพื่อให้คนไทยในแนวหลังได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์ยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีความสำคัญ และต้องการสนับสนุนการนำเสนอข้อมูลเชิงลึก
โปรดกดถูกใจ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองของท่านในพื้นที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ และพบกับเราได้ใหม่ในรายงานเจาะลึกตอนต่อไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ